ว้าว
ตีให้หกนะตีดีๆเป็น
Deksaab Channel เดี๋ยวนี้อิมพีเรียลมันมีแบบนี้แล้วนะคะ เอาเข้าไมโครเวฟ แล้วได้เลยนะคะ มาทำกันเลยนะคะมีสองอันเลยค่ะ มีแป้งข้างในเลยค่ะ แป้งอยู่ข้างในนี้นะคะ
ใส่แป้งกันเลยนะคะ
โอเคค่ะ ทำไมไม่ตอกไข่ก่อน ทำไมไม่ต้องตอกไข่
เอาตอกไข่ก่อนก็ได้ ได้เหมือนกัน
หรือใส่แป้ง
ตอกไข่ก่อนก็ได้ได้เหมือนกัน
ใส่แป้งก่อนนี่ ต้องใส่แป้งก่อน เฮ้ย
เทแป้งลงไปเลยเทตีอย่าให้หกนะตีดีๆ
ดูดิ
เป็น
ดูดิ
นี่ทำอย่างนี้มาทำให้ผมให้ดีๆก่อน
ว้าว
เอางี้เอาเลยเทลงไปเลย เททั้งหมดเลย ได้ไหมโอเค โอเคโอเค
เละเลย
วางอ่ะ
ไข่เละเลย
โอเค
ไข่เละเลย
อ่ะ
ไข่เละเลยคุณ
โอเคเทเลย
เฮ้ย คนเหรอ คนเลยเหรอ
อืม
เอ้ยไข่
คนเลยค่ะ
กูปูไข่
คนเลย
ไข่ ไข่จ๋าไข่จ๋า ไปอยู่กับเพื่อนๆไข่นะคะ คนจนให้เป็นเนื้อเดียวกันนะคะ ว้าว กูปูว้าว เหมือนไข่เจียวเลยค่ะ มันสีไข่เจียวเลยค่ะ ว้าว นี่ไงเพื่อนๆ ถ้าได้เป็นเนื้อเดียวกันก็เอาไปเข้าไมโครเวฟนะคะ1 นาทีก็ได้กินแล้วนะคะ อร่อยดี อร่อย
อะไรอร่อย
ไอติม
อ้าว เค้กอะเค้กป๊าอร่อยไหม
อร่อย มาถือไอติมอร่อย
อ้าวแล้วไม่กินเค้กด้วยอ่ะ
เค้กกินแล้ว
กินอีกหน่อยไม่ได้เหรอ
ได้